นาฬิกาโยเกล
สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าวันนี้เอิญอยู่ที่ชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เรามาทำข่าวการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งสำคัญนะคะ ซึ่งที่เอิญยืนอยู่นี้ก็คือ McCormick Place ค่ะ อันเป็นสถานที่ที่โอบามาจะจัดงานในวัน Election Night นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเขาได้รับชัยชนะ เขาก็จะประกาศชัยชนะที่นี่ แต่ถ้าหากว่าพ่ายแพ้ก็จะมีการยอมรับความพ่ายแพ้ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และด้านหลังที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็คือการเตรียมพร้อมของเหล่าบรรดาสื่อต่างๆ จากทั่วโลกนะคะ ก็เห็นว่ามีรถถ่ายทอดจากสำนักต่างๆ มาจอดเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับวันที่ หก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ นอกจากเอิญจะมาที่ชิคาโกรัฐอิลลินอยส์แล้วนะคะ ก็ยังไปที่รัฐวิสคอนซินด้วยค่ะ ซึ่งระหว่างเดินทางก็ได้ใช้ map ของ Apple บน iOS หก ในการนำทาง ซึ่งแน่นอนว่ามีรายละเอียดถนนหนทางต่างๆ ละเอียดกว่าใช้แผนที่ในไทยเยอะค่ะ แถมใช้แผนที่แบบสามมิติจริงๆได้ด้วย ซึ่งในไทยยังไม่เป็นแบบนี้นะคะ เราได้เดินทางกันไปในเขตชนบทของรัฐวิสคอนซินด้วย ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ยังเป็นฟาร์มอยู่นะคะ แต่แม้จะอยู่ห่างไกลกลางไร่ก็ยังมีบริการ สี่จี ให้ใช้ค่ะ ใช้อินเทอร์เน็ตกลางทุ่งกันสบายๆเลยล่ะค่ะ สอบถามบ้านเรือนแถวนี้เขาก็มี high speed อินเทอร์เน็ตใช้กันตามบ้านทั้งสิ้นนะคะ สำหรับทางด่วนที่นี่ก็ไม่มีด่านเก็บเงินค่ะ แต่ว่าจะใช้ tag สำหรับหักเงินเหมือนกับ Easy Pass บ้านเรานี่แหละค่ะ แต่ว่าเซ็นเซอร์หรือว่าเครื่องอ่าน tag เพื่อตัดเงินจะติดอยู่ตามเสาที่คร่อมอยู่เหนือทางด่วนนะคะ เมื่อรถขับผ่านก็จะตัดเงินอัตโนมัติค่ะ ทำให้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีด่านเก็บเงินให้รถติดบนทางด่วนโดยไม่จำเป็นค่ะ ซึ่งถ้ารถที่ไม่มี tag หรือว่าวงเงินไม่พอ วิ่งผ่านเครื่องอ่าน tag นี้ ระบบก็จะถ่ายภาพป้ายทะเบียนเอาไว้ แล้วก็ส่งใบเรียกเก็บเงินไปตามถึงบ้านค่ะ เจ้าของรถก็ต้องไปจ่ายค่าทางด่วนตามจุดจ่ายเงินที่ระบุไว้ภายในเวลาที่กำหนดนะคะ ไม่เช่นนั้นก็จะเสียค่าปรับเพิ่ม ซึ่งระบบแบบนี้ก็เหมือนกับหลายๆประเทศในยุโรปและก็ออสเตรเลียค่ะ ในช่วงที่เรามาที่ชิคาโกกันนี้นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายการหาเสียงเลือกตั้งสหรัฐ แต่จะไม่พบว่ามีป้ายหาเสียงนักค่ะ โดยเหตุผลการจัดระเบียบ อีกทั้งคนที่นี่ก็บอกว่าป้ายหาเสียงไม่ค่อยจะมีผล เพราะว่าคนจะติดตามจากทีวี จากข่าว แล้วก็ติดตามการฟังดีเบต เพื่อดูนโยบาย และก็ตัดสินใจเลือกจากนโยบายซะมากกว่านะคะ พูดถึงทีวีแล้ว ทีวีที่ชิคาโกตอนนี้ออกอากาศในระบบดิจิตอลกันแล้วนะคะ และอย่าลืมติดตามการรายงานข่าวการเลือกตั้งสหรัฐครั้งสำคัญนี้กับทางช่อง สาม ด้วยเทคโนโลยีการรายงานข่าวแบบเต็มรูปแบบกันในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ และก็กลับมาพบกันใหม่กับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันอังคารและพฤหัส สวัสดีค่ะ